เมื่อช่วงดึกวันที่ สิบห้า ตุลาคม หกแปด ทีมเฉพาะกิจของรัฐบาลเกาหลีใต้ได้เดินทางถึงกัมพูชาแล้ว เพื่อหารือแก้ไขปัญหาการหลอกลวงที่ขยายวงกว้างขึ้น ซึ่งเกี่ยวข้องกับการลักพาตัวและกักขังพลเมืองเกาหลีใต้ โดยมุ่งที่จะนำพลเมืองเกาหลีใต้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับอาชญากรรมดังกล่าวกลับประเทศ ทีมดังกล่าวนำโดยคิมจีนา รองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ได้เดินทางมาถึงสนามบินนานาชาติเตโช พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่จากสำนักงานนโยบายแห่งชาติ กระทรวงยุติธรรม และหน่วยข่าวกรอง ทั้งนี้ทีมเฉพาะกิจวางแผนที่จะพบปะกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกัมพูชา เพื่อแก้ไขวิกฤตขบวนการหลอกลวงแรงงานที่ทวีความรุนแรงขึ้น ซึ่งชาวเกาหลีใต้จำนวนมากตกเป็นเหยื่อรวมถึงแนวทางในการประสานงาน การสืบสวนกรณีนักศึกษาชาวเกาหลีใต้เสียชีวิตจากการถูกทรมาน ทีมยังต้องการหารือกับกัมพูชาเกี่ยวกับแผนการส่งตัวชาวเกาหลีใต้ หกสิบเอ็ด คนที่ถูกเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองกัมพูชาควบคุมตัว เนื่องจากต้องสงสัยว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับอาชญากรรม โดยอาจเป็นไปได้ว่าจะส่งตัวกลับประเทศด้วยเที่ยวบินพิเศษจำนวนชาวเกาหลีใต้ที่ถูกควบคุมตัวได้ปรับลดลงจาก หกสิบสาม คน เนื่องจากมีผู้ถูกส่งตัวกลับประเทศทางเครื่องบิน สอง คน ในวันที่ สิบสี่ ตุลาคม คิมจีนายังให้คำมั่นว่าจะร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในเวียดนามและกัมพูชาอย่างแข็งขัน เพื่อสืบสวนการเสียชีวิตของหญิงชาวเกาหลีใต้ ซึ่งพบศพใกล้ชายแดนเวียดนามกัมพูชาเชื่อว่าหลายคนก็โฟกัสไปถึงหน่วยพิเศษของเกาหลีใต้ที่จะปฏิบัติภารกิจช่วยเหลือชาวเกาหลีใต้ในครั้งนี้ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเกาหลีใต้มีหน่วยรบระดับเทพ เรียกกันว่าหน่วยรบพิเศษ เจ็ดศูนย์เจ็ด ซึ่งทางเพจกรุงเทพวันนี้ บี เค เค Today ได้โพสต์ข้อความถึงหน่วยนี้เอาไว้ โดยระบุว่าหน่วยรบพิเศษ เจ็ดศูนย์เจ็ด เป็นหน่วยปฏิบัติการพิเศษของกองทัพเกาหลีใต้ มีหน้าที่ปฏิบัติการต่อต้านการก่อการร้ายและภารกิจพิเศษอื่นๆ ซึ่งหน่วยนี้ถือได้ว่าเป็นหนึ่งหน่วยรบชั้นนำของเกาหลีใต้ มีชื่อเสียงด้านการฝึกฝนที่เข้มข้น และทักษะการรบที่โดดเด่น ซึ่งหน่วยรบพิเศษ เจ็ดศูนย์เจ็ด ฉายา White Tiger สังกัดกองทัพบกเกาหลีใต้ จัดตั้งขึ้นเมื่อปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง หลังเหตุการณ์ลอบสังหารประธานาธิบดีปักจองฮี จุดแข็งของหน่วยนี้คือ ผ่านการฝึกแบบหน่วยรบพิเศษ Delta Force Navy SEAL Green Beret เชี่ยวชาญภารกิจการต่อต้านการก่อการร้าย ช่วยเหลือตัวประกัน บุกชิงพื้นที่สำคัญ มีอาวุธและยุทโธปกรณ์ทันสมัยที่สุดในเอเชีย ผ่านการปฏิบัติภารกิจจริงในต่างประเทศ ทั้งตะวันออกกลางและแอฟริกา ร่างกายก็ต้องผ่านการคัดกรองสุดโหด วิ่ง สิบ กิโลเมตร ใน สี่สิบ นาที ยิงแม่น ภารกิจหลักของเขาคือ ต่อต้านการก่อการร้ายในและนอกประเทศ ปกป้องผู้นำระดับสูงในสถานการณ์สงคราม ปฏิบัติการช่วยเหลือตัวประกันในต่างแดน ลาดตระเวนลับในเขตศัตรู ซึ่งหากเทียบกับหน่วย BHQ หรือหน่วยอารักขาฮุนเซน ที่จัดตั้งขึ้นตรงภายใต้คำสั่งของฮุนเซน หน้าที่หลักคืออารักขานายกรัฐมนตรีและตระกูลฮุน จุดแข็งคือจงรักภักดีสูงสุดต่อฮุนเซน ถือเป็นทหารคนสนิทส่วนตัว ได้รับการฝึกจากจีนและเวียดนาม ในด้านยุทธวิธีระยะใกล้ มีบทบาททางการเมืองภายในประเทศสูงมาก ถูกใช้เป็นเครื่องมือทางอำนาจ จุดอ่อน ฝึกแบบจำกัด เน้นอารักขามากกว่าการรบจริง มียุทโธปกรณ์ล้าหลัง ใช้อาวุธจีน รัสเซียรุ่นเก่า ขาดประสบการณ์รบจริงในสนามต่างประเทศ ขาดความเป็นมืออาชีพระดับนานาชาติ เทียบไม่ได้กับมาตรฐานนาโต้ สรุปง่ายๆคือ หน่วย เจ็ดศูนย์เจ็ด ก็คือหน่วยรบพิเศษระดับโลก ส่วน BHQ หน่วยอารักขาทางการเมือง หากเกิดสถานการณ์เผชิญหน้าจริง เจ็ดศูนย์เจ็ด จะได้เปรียบทั้งในแง่ยุทธวิธี การสื่อสาร และการรบจริงในสนาม ส่วน BHQ มีดีก็แค่ ความจงรักภักดี และอิทธิพลภายในประเทศเท่านั้น